สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูในส่วนของ หนึ่งในเบญจภาคีนะครับ ก็คือ นางพญานะครับผม นางพญาพิมพ์เข่าโค้ง องค์นี้ผมเอามา เอามาให้ชมกันประมาณสององค์ครับ ซึ่ง ลักษณะพิมพ์ทรงโดยรวมจะเหมือนกัน ครับ สังเกตพิมพ์ของนางพญาก็คือว่า ด้านบนนะครับ ด้านบนจะมี จะมีเหมือนกับ ทรงเจดีย์ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมา หน้าหน้าของนางพญานี่คือก็จะเป็น เรียวลงมานะครับผม แล้วก็ อาจจะมีหูโผล่เข้ามาด้วยครับตรงนี้นะครับ ซึ่งองค์นี้ก็จะชัดหน่อยหนึ่ง แล้วก็ไล่ลงมาตรงอก ครับ ลักษณะเดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนของเนื้อแล้วก็เม็ด องค์ประกอบครับ ไล่ลงมาตรงอกเสร็จปุ๊บ แล้วก็ มาดูในส่วนของช่วงวงแขน วงแขนจะลงมาจนถึงหัวเข่า แล้วก็ โค้งนะครับ โค้งไปตาม ตามเนี่ยครับ ตามเส้นบังคับ ไปจดตรง เหมือนกับทรงขัดสมาธินะครับ โค้งตรงเข่าก็เป็นลูกโค้ง โค้งโค้งเข้ามาจดอีก เข่าอีกฟากหนึ่ง แล้วก็แขนก็จะตกลงไปครับ ในส่วนของแขนขวา ครับ พิมพ์นี้ก็คือพิมพ์เข่าโค้งนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างจะเป็นรูปตัด ครับ ซึ่งอาจจะอยู่ที่แม่พิมพ์นะ ตัดกดลงไป ตัดเฉียง แล้วสังเกตดูว่า เนื้อของพระเนี่ยจะมีเม็ด เม็ดแดงๆอยู่นะครับ นี่เป็นเม็ดแร่นะครับ ครับ ก็เห็นได้ชัดทั่วไปครับ แต่ด้านข้างจะเห็นชัดกว่าหน่อยหนึ่งครับ เนี่ยครับ นั่นอีกองค์หนึ่ง สังเกตด้านข้างรูปทรงของนางพญาก็จะเป็นรูปนูนนะครับ ส่วนใหญ่เม็ดเม็ดแรกก็จะเจอเจอตามพระ เนื้อพระทั่วไปครับ ก็ลองไปสอบไปหาดูนะครับ ส่วนราคาก็ ก็ก็แล้วแต่ชอบครับ มันมันพูดกันไม่ได้ครับ โอเคครับผม อันนี้คือเป็นพิมพ์ทรงของนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง ครับคร่าวๆ